ขออนุญาตซื้อขี้มูกนะพี่น้อง เป็นภูมิแพ้ เป็นนิสัยพร้อมกัน เซากินแฮงเผ็ดพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับสาวเดือนซวบแซ่บพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้ก็พาผู้เจ้ามากินมาม่าเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ พิเศษก็สิมีเห็ดเผิ้งหวานค่ะ ข้อยสิราดซอสเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นซอสของเกาหลีเนาะค่ะเนาะ ซอสของเขาเนาะค่ะ มันจะมีสาหร่ายมาให้เรานะคะ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊ว ข้อยเพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันสิออกจืดๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ เฮามากินโลดจ้ะ หิวข้าวพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าพี่น้อง เมี้ยนเฮือนพี่น้อง เฮือนฮก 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 เอาสองซองโลดจ้ะ ข้อยได้กินมันทะวงโลดพี่น้อง น้ำลายแตกสวดๆ กินมัน ค่ะ เฮาก็ราดตัวเห็ดด้วย ใส่ซอส อ้าว หอมค่ะ ได้กลิ่นมันละหอมค่ะ ว้าว พี่น้อง ซอสเผ็ดเกาหลี ก็มาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ ห่อแดงค่ะ มันมาเลเซียบ่มีค่ะ ข้อยหาบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ นี่ แดงจ่ายวาย <laughs> นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสาหร่ายค่ะพี่น้องจ้า สาหร่ายด้วย โรยด้วยสาหร่ายค่ะพี่น้อง หอม ก็มีสาหร่ายแกล้ม ขออนุญาตนะคะ ตักใส่เลยค่ะ เพื่อความเป็นเกาหลีหน่อยนะ ใส่เยอะเลยค่ะ นี่แหละพี่น้อง มาค่ะ คน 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 โอ้ย โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง สีสัน ขออนุญาตคนชูเลียชูเลียค่ะพี่น้อง กินบักพริกเกาหลีพี่น้อง โอ้ย <laughs> สาหร่ายปลิว ลมค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากิน นั่งกินสวนกุหลาบจ้ะ สวนกุหลาบบานพี่น้อง หอม หอมกลิ่นกุหลาบ มาพี่น้อง สีสัน ข้อยซิมอันนี้แหน่ละจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน แซ่บตัวละพี่น้อง กรุบๆ เอาพี่น้อง ห่อสีแดง มันก็ได้ แหม มีพี่น้อง เผ็ดคูณสอง เผ็ดปากโปข้อยละ ครับ เผ็ดแต่แซ่บนะพี่น้อง ข้อยมักกินมันเนาะ แซ่บค่ะ เห็ดผึ้งหวานก็อร่อย เริ่มมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าอันเผ็ดแซ่บกว่าสีดำค่ะ มาเร็ว แซ่บ ผักมาจากสวนค่ะ แซ่บ เผ็ดแซ่บ เผ็ดอีหลีจ้ะ สีแดง ก็เป็นของสัน ไปเอาผ้าเนาะ กับเห็ดก็แซ่บ เห็ดก็สิเบิดเพราะแบบ ต้องงามๆ มันก็สวย ประเทศก็ปลูกกินเองหวานๆ จ้ะ เห็ดก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ เก็บในป่า ซื้อแต่มาม่าค่ะพี่น้อง อุ้ย แซ่บค่ะ ปากหายเจ็บแล้วพี่น้อง คิดยาก ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดค่ะ เผ็ดถึงใจค่ะรสเนี้ยสีแดง สีดำมันจะเผ็ดในปากอันนี้มันเผ็ด เผ็ดแบบคือสิเหี่ยสิแตกนะคะ เผ็ดคือบักพริกบ้านเฮาแบบ ฮะ สีแดง ได้เรื่องค่ะสีแดง ชอบค่ะชอบรสชาติมันไหมจ๊ะ ข้อยว่าเนาะ ได้บ่มักกินเผ็ดก็ ใส่ครึ่งหนึ่งก็แซ่บจ้ะ มันเผ็ดอันนี้สองซองค่ะ เผ็ดแต่แซ่บ เผ็ดแต่แซ่บ น่ะ อากาศครึ้มๆพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ฝนตกมาหน่อยหนึ่งก็เซาค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ราดซอสเกาหลีแซ่บ แซ่บอยู่ค่ะลวกแล้วมาราดค่ะ แบ่งกับคุณสามีค่ะ เอาแต่ดอกอ่อนๆมา ดอกบานข่อยได้เฮ็ดตากแดดพี่น้อง เฮ็ดหลายๆข่อยมายังเอาไปฟรีซเด้อค่ะเด้อข่อยเอาไปฟรีซแล้วก็เฮ็ดตากแดด ฟรีซกลับบ้านค่ะ แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งพ่อแบ่งแม่กินค่ะ แบบ มาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ความเผ็ดมาแล้ว แซ่บ อันนี้เผ็ดอีกครับน้อง เห็นช่องน้องแนนจัดพริก ก็เลยจัดตามน้องแนนค่ะ <laughs> คิดอยาก เผ็ด เผ็ดแซ่บแบบน้อง ผู้ใดอยากแซ่บก็ใส่เครื่องปรุงรสดีก็ได้ค่ะ พวกเกลือ พวกซอสเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่มรสชาติ ขออนุญาตซื้อขี้มูกเด้อพี่น้อง เป็นภูมิแพ้ เป็นนิสัยพร้อมค่ะ พักเบรกกินน้ำก่อนเนาะ เผ็ด เผ็ดอีหลีค่ะ เอาสีนี้เผ็ดกว่าสีดำจ้ะพี่น้อง บ่ไหวอ่ะ เผ็ดหลาย ปากซ่า เผ็ดขึ้นสมองแล้วเนาะ เนี่ย ติดๆ บ่ได้ทำเม็ดตีเลยค่ะ เป็นอีหลีค่ะ เผ็ด สีดำบ่ปานนี้แล้วพี่น้อง สมองค่ะ เผ็ดอะไร เผ็ดแบบนี้เผ็ดขึ้นสมอง บ่คือสีดำเนาะ แตกต่างค่ะพี่น้อง เอาเบิดจ้ะ เสียดาย เผ็ดคัก ว่าข้อยกินเผ็ด สีนี่เผ็ด ความรู้สึกส่ำบักพริก 40 หน่วยค่ะ แม่นจ้ะ เผ็ดอีหลีค่ะ 40 หน่วย บ่แบบนั้น ตาแตก บ่ไหวแล้วพี่น้อง เซากินแฮงเผ็ดพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ขอไปหาแนวแก้เผ็ดก่อน ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พี่น้องจ้า เผ็ด เซากินแฮงเผ็ดพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า